คลีนอพาร์ตเมนต์ ในใจกลางเมืองโอ๊กแลนด์นะคะ เอาบรรยากาศ ใจกลางเมืองโอ๊กแลนด์มาให้ดูค่ะ ด้านหลังนั้นเป็นมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์นะคะ ที่ชมพู่เขาเรียนอยู่นะคะ ตึก นางกลัวความสูงนะคะ ไม่กล้าออกไป ถ้ากระจกเล็กๆแบบนี้นาจะเช็ดให้ลูกค้าอยู่นะคะ กระจกมันไม่เยอะ แต่มันดูสกปรกแบบนี้นาจะ คลีนให้ลูกค้าด้วยนะคะ กลัวความสูง <laughs> กลัวความสูง ต้องนั่งลง <laughs> สูง <laughs> ต้องนั่งแบบนี้ กลัวความสูง <laughs> สูงจริง ขาสั่นแล้ว ไปไม่เป็น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนา Family New Zealand นะคะ ใช่ <laughs> ปิดกันลูก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนา Family in New Zealand นะคะ วันนี้นาอยากมา แชร์ประสบการณ์หรือวิธีการคลีนครัวของนาค่ะ ว่านาทำยังไงบ้างนะคะ นาจะขอยกตัวอย่างบ้านหลังนี้นะคะเป็นลูกค้าของนามาแล้ว 7 ปีค่ะ แล้วเขาก็เป็นเจ้าของออฟฟิศที่นาคลีนอยู่นะตอนนี้นะคะ คือนามาคลีนบ้านเขาแบบนี้ทุกๆอาทิตย์นะคะ ครัว ของเขาก็ <laughs> ปิดมัน นาก็จะเช็ดจากพื้นที่สูงลงมาหาพื้นที่ต่ำนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนของนาทำอะไรบ้างหรือนามี จุดไหนที่ทำบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ วันนี้นาจะมาแชร์วิธีการคลีนครัวนะคะ อันนี้เป็นครัวที่ใหญ่พอสมควรนะคะ นาก็จะ ลูกชายของนาก็จะเริ่มต้นจากการคลีนเตาแก๊สก่อนนะคะ คือขนาดนี้ค่ะ จะคลีนทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ มันจะสกปรกมากเพราะมันมีน้ำมันนะคะ ติดอยู่ ฉะนั้นเราใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดให้เขาให้สะอาดเลยนะคะ เช็ดแล้วก็เช็ดแห้งอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ต้องคลีนให้เขาด้วยนะคะ พอเราคลีนช่วงบนนี้เสร็จใช่ไหมคะ ส่วนมากลูกของนาเขาจะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ เช็ดอันนี้มันจะได้ไม่เป็นคราบ แล้วก็ตามด้วยกระดาษทิชชู่อีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนข้างในนี้เขาก็จะดึงออกเหมือนกันนะคะ ดึงแล้วก็คลีนด้านในอะค่ะ ก็ต้องเอาออกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ออกแล้วก็คลีนให้เขารอบนี้ด้วยค่ะ เพราะว่ามันไม่งั้นคราบอาหารมันก็จะติดอยู่นะคะ แล้วก็คลีน แล้วก็โซนนี้ค่ะ อันนี้เตาอบเราจะคลีนเฉพาะด้านนอกนะคะ ด้านนอกทั้งหมด ส่วนข้างในนี้นาจะไม่ได้รับทำให้ลูกค้านะคะ เสร็จแล้วพอตู้เย็นเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ เช็ดรอบนอกหมดเลยค่ะ เพราะตามนี้มันมี รอยมือจับนะคะ รอยจับ ส่วนข้างในเราจะเช็ดนิดหน่อยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ข้างในนี้เราไม่ได้รับคลีนให้ลูกค้านะคะ นาไม่ได้คลีนให้ลูกค้านะคะ นาจะคลีนเฉพาะรอบนอก รอบนอกนี้นะคะ รอบนอกตู้เย็นเนี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะคลีนด้านบนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเลย เช็ดตามนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เราก็คลีนให้เขาด้วยนะคะ ที่ปิ้งขนมปังเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็คลีนให้เขาด้วย ส่วนอันนี้ก็คลีนเฉพาะรอบนอกค่ะ รอบนอกทั้งหมด ตู้ที่เขาใส่ของอันนี้เราคลีนรอบนอกให้เขาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านในช่วงนี้ค่ะ ด้านในมันจะมีรอยที่เขาจับนะคะ แล้วก็อันนี้นิดหน่อยค่ะ ช่วงนี้นิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้แต่ข้างในนี้นาไม่ได้รับทำนะคะ ช่วงนี้ไล่ลงมาเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ เพราะมันมีฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ สเปรย์ที่เราใช้ทำครัวก็นาใช้อันนี้นะคะ เดตตอลอันนี้ค่ะ คลีนครัวได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่นาใช้ก็เป็นแบรนด์ของนิวซีแลนด์ค่ะ ก็คือใช้คลีนครัวได้ เหมือนกันนะคะ นาใช้เท่านี้ค่ะ ไม่ได้ใช้ อย่างอื่นแล้วแต่ว่าจะหยิบอันไหนใช้ได้นะคะ แล้วก็หลักๆก็เราจะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดนะคะ ขัดอันนี้ด้วยสกอตไบรท์รอบแรกแล้วรอบสองแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ เช็ดตามอีกรอบนึง รอบที่3ก็คือเอากระดาษทิชชู่เช็ดแห้งค่ะ
เมืองไทยควร
ชั้นใส่ของพวกนี้นาจะขัดทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งด้านนอก แล้วก็ ดึงออกมาที่เป็นส่วนด้านในนิดหน่อยอะค่ะ เราจะขัดหมดเลยนะคะ หัวมันคือจังสวง
พวกก๊อกน้ำนี้เราจะขัดให้เงาเลยนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งให้มันขึ้นเงาเลยนะคะ ทุกที่เลยค่ะ ที่เป็นก๊อกน้ำนะคะ ต้องขัดให้มันเงาค่ะ เครื่องล้างจานนาจะขัดให้เขาด้วยนะคะ ช่วงขอบขอบด้านในเนี้ยค่ะ มันจะสกปรกเลยนะคะ เราจะขัดแล้วก็เช็ดให้เขาด้วยนะคะ ผ้าทำครัวนี้นาก็จะพับแล้วก็วางไว้ให้ลูกค้าให้มันเรียบร้อยเลยนะคะ นาจะพับแบบนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ค่ะ อันนี้คือครัวที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราขัดให้เขาทุกที่ค่ะ เตาแก๊สนี่ก็ขัดเช็ดให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ นาทำแบบนี้ทุกๆอาทิตย์ค่ะ บ้านหลังนี้เขาคลีนทุกอาทิตย์นะคะ ทุกวันอังคารค่ะ ครัวมันก็จะไม่สกปรกมากนะคะ แต่ว่าเราก็เช็ดอยู่แบบนี้เป็นประจำค่ะ ทุกที่มันก็เลยใสแล้วก็ขาวสะอาดนะคะ ครัวเขาจะไม่สกปรกมากนะคะ เพราะเราคลีนอยู่เป็นประจำนะ คลีนแบบนี้มาแล้ว 7 ปีนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นวิธีการคลีนครัวของนาให้ลูกค้านะคะ ก็นาทำแบบนี้มาแล้วเป็นเวลา 7 ปีอยู่เรื่อยๆนะคะ ข้างในเราไม่ได้คลีนให้เขานะคะ แต่ว่าตามชั้นข้างในถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราพอทำให้ได้ข้างในถ้าเรามีเวลานะก็จะทำให้เขาบ้างเป็นบางครั้งนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกหลังค่ะ แล้วแต่บ้านเป็นบางกรณีนะคะว่าหลังไหนนาสมควรจะทำข้างในให้บ้างนิดหน่อยนาก็จะทำค่ะ ส่วนวิธีการทำงานของนานาก็จะทำอยู่แบบนี้นะคะ มาตลอดค่ะกับลูกๆของนานะคะ
What's wrong?
ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่คิดที่จะเริ่มทำงานคลีนนะคะ นาว่ามันไม่ยากหรอกค่ะ ขนาดลูกๆของนาเนี่ยเขาไม่เคยทำงานคลีนมาก่อนนะก็มาสอนเขาก็ทำได้ค่ะ มันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ขนาดลูกชายของนาเขาก็ทำได้ค่ะ ส่วนลูกสาวของนาเขาก็ทำได้ มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราเลยนะคะ นาเป็นกำลังใจให้นะคะ หาลูกค้าให้มันได้แล้วไปลองทำให้ลูกค้ารายแรกๆก่อนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นประสบการณ์ให้เรา คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้ามากขึ้น เราแจกใบปลิวมากขึ้น เราก็จะได้ลูกค้ามากขึ้น แล้วก็ หลังจากที่เรามีลูกค้ามีผู้คนเข้ามามากมายแล้วเราค่อยคัดกรองเอาลูกค้าก็ได้นะคะ เราค่อยเป็นฝ่ายเลือกลูกค้าค่ะ แต่ตอนจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะยากนิดนึง คือการหาลูกค้าแล้วก็เข้าไปทำงานช่วงแรกอาจจะยากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เกินความสามารถนะคะ ขนาดชมพู่เขาก็ยังทำตั้งแต่อายุ 15-16 เลยค่ะ มาทำงานช่วย วันนี้นามีแผนทำงาน 6 หลังนะคะ แต่ว่าทำได้แค่ 5 หลังเองนะคะ เมื่อเช้ารถติดมากเวลามันก็เลยทำไม่ทันค่ะ ก็หลังนี้เป็นหลังที่ 5 หลังสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็นากับลูกๆต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝาก
กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องนา Family in New Zealand ด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ